สลับไปดูเรื่องความเดือดร้อนของแรงงานลูกจ้างโรงงานแห่งหนึ่งเป็นโรงงานผลิตกระจกนะคะอยู่ในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการเป็นโรงงานเก่าแก่ด้วยวันนี้รวมตัวกันไปร้องตำรวจสอบสวนกลางหลังถูกเลิกจ้างที่สำคัญคือโรงงานใช้โอกาสในวันแรงงาน
อืม
ลอยแพเลิกจ้างนะคะ
โอ้โฮ
มีการไม่ยอมจ่ายค่าชดเชยลูกจ้างกว่า หกสิบ รายมูลค่าความเสียหายมากกว่า แปด ล้านบาทค่ะไปดูภาพบรรยากาศเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาที่ศูนย์รับแจ้งความกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง จากคิงแตงทีมสะพานใหม่นะคะพาผู้เสียหายพร้อมด้วยทนายเจสนายณัฐปกรณ์สุชาพาอดีตพนักงานซึ่งเป็นผู้เสียหายจำนวน
ตรงปิดบริษัทนะครับก็คือให้ให้
หกสิบราย
ให้ทางฝ่ายบุคคลเอา
เดินทางมาด้วยรถบัสหนึ่งคัน
เอกสารมาแปะหน้าโรงงานก็คือ
เข้าพบกับพนักงานสอบสวนแจ้งความกรณีถูกโรงงานผลิตกระจก
แล้วก็คือไม่ให้พนักงานเข้า ครับ พวกผมก็เลย
ทั้งแบบบ้านแล้วก็กระจกรถยนต์นะคะ
ก็เลยไม่ได้เข้าไม่ได้เข้าไปต่อแล้วก็
ปรากฏว่าเป็นโรงงานเจ้าดังเจ้าเก่าแก่ของประเทศแต่
ก็ก็ไปทำตามเรื่องตาม สวัสดิการ
อืม
มีการบอกเลิกจ้างแบบฟ้าผ่าโดยไม่แจ้งล่วงหน้าด้วยการติดประกาศหน้าโรงงานเมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคมซึ่งเป็นวันแรงงานแห่งชาติพอดี
ก็คือนี่คือเป็น อันนี้เป็น
ครับ
จริงๆเป็นวันที่หลายคนได้ขึ้นค่าแรงนะวันแรงงานที่ผ่านมาแต่กลายเป็นว่าพวกเขาเนี่ยถูกเลิกจ้างด้วยการ
อืม
กระจกรถยนต์กระจกอันไหนบ้าง
ติดป้ายประกาศบอกนะคะ
แล้วก็จะมีเป็นเป็นวันที่ที่ว่าเพื่อนพนักงานถ่ายมา
ทีนี้ล่าสุดมันก็สร้างความสะเทือนใจให้กับกลุ่มพนักงานมากค่ะเมื่อสอบถามถึงค่าชดเชยที่ควรจะได้รับตามกฎหมายแต่กลับไม่ได้รับคำตอบจากนายจ้างสรุปไม่มีการจ่ายค่าชดเชยพนักงานทั้ง
เขาเขาเขาไม่แจ้งครับเพราะว่าเขา น่าจะไม่แจ้งอยู่แล้ว ตอนนี้ขนาดเรา
หกสิบ คนเป็นเงินรวมกว่า แปด ล้านบาททำให้ตอนนี้หลายคนได้รับความเดือดร้อนอย่างมากค่ะ
ครับก็คืออันนี้คือเป็นเป็นเป็นเครื่องจักรอันนี้เป็นเป็นรถ
จากสภาพร่างกายของผมณขณะนี้คือ ผมเป็น เหมือนอัมพฤกษ์นะครับเป็นชาเป็นชาเป็นชาด้านหนึ่งข้างหนึ่งซึ่ง เมื่อนายจ้างเลิกจ้างแล้วผมไม่สามารถที่จะไปหางานที่อื่น เนื่องจาก สภาพร่างกายและก็อายุของผมก็เกินห้าสิบห้าแล้วครับ ทำให้ลำบากต่อการดำรงชีวิตประจำวัน เพราะไม่ได้รับค่าชดเชยจากนายจ้าง
สิ่งที่เราเรียกร้องเนี่ยคือเงินชดเชยกันใช่ไหม
สิ่งที่เรียกร้องก็คือเงินชดเชยตาม
เราควรที่จะได้รับเท่าไหร่
ตามกฎหมายที่กำหนดครับ
เท่าไหร่อ่ะรู้ไหม
ตามกฎหมายครับ
กฎหมายเขากำหนดไว้เท่าไหร่
ของผมมัน สองร้อยสี่สิบวันครับ
ร้อยสี่สิบวัน
ครับ
ก็จะตกประมาณเท่าไหร่ของคุณอ่ะ
ตกประมาณแสนหนึ่งครับ
คือทางบริษัทเนี่ยเมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคมมีการติดประกาศหน้าโรงงานนะคะบอกว่าประสบปัญหาทางเศรษฐกิจทำให้กิจการของบริษัทเนี่ยต้องเผชิญกับภาวะขาดทุนสะสมขาดสภาพคล่องอย่างต่อเนื่องเป็นเวลานานติดต่อกันหลายปีทำให้ปัจจุบันบริษัทอยู่ในภาวะวิกฤตไม่อาจดำเนินกิจการต่อไปได้จึงมีการพิจารณาความจำเป็นที่ต้องปิดกิจการและเลิกจ้างพนักงานทุกท่านคือทุกคนเลย
อืมครับ
มีผลตั้งแต่วันที่สิบเดือนเมษายนที่ผ่านมาแล้วพนักงานเขาบอกว่าไม่มีการพูดคุยกันก่อนจู่ๆมาแปะกระดาษแผ่นนี้หน้าโรงงาน
ครับ
ปัจจุบันโรงงานแห่งนี้เตรียมปิดกิจการล้มละลายนะคะ มีการส่งรถบรรทุกเข้าไปขนเครื่องจักรและรื้อถอนหม้อแปลงไฟฟ้าไปขายเกือบทั้งหมดเกือบทั้งโรงงานทำให้พนักงานแต่ละคนเกรงว่าจะไม่เหลือเงินชดเชย
อืม
เพราะเป็นเงินที่ควรจะต้องได้รับตามกฎหมาย จึงมาขอความช่วยเหลือแล้วก็มีการมาร้องที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางณวันนี้ค่ะ
ครับ ต้องบอกว่าสถานการณ์เรื่องของโรงงานอุตสาหกรรมนะตอนนี้น่าเป็นห่วงนะคุณน้อง
อืม
มีรายงานว่าโรงงานปิดกันเป็นว่าเล่นนะช่วงนี้ แล้วก็มีแรงงานตกงานกันเยอะมากนะครับ
ค่ะ